เชิญค่ะ
ปากแข็งใจอ่อน
แต่บังคับซื้อมีคนบังคับซื้อ เราไม่เอาแล้วครับใจใจก็แข็งกระเป๋าก็แข็ง คนมันเดินไปนักกันหนานะ นะ
คือเขาไม่ใช้เขาไม่มีรถส่วนส่วน
ลาก่อน
เออใช่นะเออเราดูดู
ตัวเขาใช้บริการ
โอ้
ขสมกเนี่ยดีดี
ใช่
อ่าพี่ชายถอดผ้าเลยนะคะ ขอบคุณครับ เป็นเจตนา
พรุ่งนี้พี่จะไม่ซื้ออะไรแล้วเพราะว่าของที่ซื้อเนี่ยเป็นของฝากของ
อ่ะมันก็โดนชนและซ้ายก็ชนแล้วนะห้องน้ำฝักบัวเขาจะเล็กนะครับแคบนะครับ
พี่ประกอบทั้งนั้นเลยของฝากของพี่ยังไม่มีเลยเพราะแต่พี่ก็จะไม่ซื้ออะไรแล้วพรุ่งนี้
ก็คือพื้นที่เขาไม่ใหญ่แต่ละห้องแต่ละห้องนะครับแคบมากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้พยายามเขาจะ
ถ้าไม่จำเป็น
หาโรงแรมที่
คืนนี้
ดี นะครับเพื่อให้ท่องเที่ยวเรามีสะดวกมากขึ้นนะครับ
มะรืนนี้ มะรืนนี้เราไปไหนนะอ๋อมะรืนนี้ค่อยว่ากันอีกที เพราะพรุ่งนี้ไปทำงานก่อนนะคะ
เพราะเมื่อก่อนโรงแรมญี่ปุ่นน่ะแพงมากนะครับเขาคิดเป็นหัวเลย
สัญญา แต่ไม่สาบาน
หมื่นเยนขั้นต่ำ ต่อหนึ่งคืนนะครับ
อยู่กินซ่า
วันนี้เรามาทดลองนั่งรถไฟ
ใช่แล้ว
ของญี่ปุ่นกันก็ง่ายๆ
สองสถานี
ขั้นตอนก็คล้ายๆบ้านเรา โชคดีที่เขามีภาษาอังกฤษกำกับไว้เรา
เดี๋ยว
อันนี้ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
หรือว่าลองถาม
เนี่ยเนี่ยเธอเอาข้างนี้
ใช่เหรอ
อืมชัวร์
นะคะเรากำลังจะทำหน้าที่
เล่นมันเลย
แต่เขาจะใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งต่างกับเราที่ใช้เหรียญพลาสติก
วันเดอร์ครับ อ่าฮะ
เราก็จะเก็บตัวให้ดีนะคะไม่งั้นเราก็จะ
สต็อป
ที่นี่เขาก็เอาอยู่เลยเหรอ
ยังยัง
<laughs> ที่นี่เขาก็จะมีระเบียบมากเลยนะคะขนาดรถไม่มาเขาก็จะหยุดยืน มีความมีวินัยในตัวเองสูงมาก
อืม
ข้างนี้ก็ จังหวะนะคะเห็นไหมคะรู้จังหวะดีมากเลย เขาเดินไปครึ่งทางแล้วไปครึ่งเดียว แต่เขาคงคุ้นเคยค่ะเขาไม่ไป
เอาละ เดี๋ยวแหละแผ่นที่ต่อ
ไอ้จ้ะมาใช้วิทยายุทธการดูแผนที่นะคะ เรามาดูกันว่าจะพาเราหลงกันหรือเปล่า มาดูใหญ่เลยนะคะตอนนี้
เวียนเวียน
ระหว่างนี้เราก็ดูบรรยากาศของ สถานี จำชื่อไม่ได้แล้วเลยนะ
ชิมาชิ
<laughs> ชิมาชิ
ก็
นี่ก็เป็นแท็กซี่ของเขานะคะ
ไป
ซึ่ง ใช้ ยี่ห้อ รถแพงมาก
โตโยต้า
พีอุส
เผลอๆจะแคมรี่ด้วยนะ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ ยามเช้า เรากำลังไปที่ตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น
อืม
โดยการนำทางของ navigator คนนี้ <laughs> แต่ดิฉันก็ไม่มีความแน่ใจ ว่า ร้านอาหาร ได้กลิ่นเลยนะคะ อาหารก็น่ากินมากๆแต่เราก็อดใจไปกินที่โรงแรมกันดีกว่าเพื่อความประหยัด
ของฟรี มันคือของฟรี
<laughs> นี่ก็เป็นอีกมุมตึกหนึ่ง
นั่นแหละเดี๋ยวโกงแน่นอน ไปไป
สตาร์บัค
อือฮึสปาสตาร์บัค
ตอนนี้เราเหลือกี่เม็ดคะ
เอ่
<laughs>
อ I know
ดูความไม่แน่ใจในสายตาและท่าทางของ navigator ของเรา
turn right เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
โอเค เราจะเชื่อดูสักครั้ง <laughs> ระวังรถนะคะ
อันนี้เป็นรถเก็บขยะครับ
ได้กลิ่นเชียวค่ะ รถเก็บ ต้นไม้ ทำไมเราไม่เข้า เหลืองเชียว บรรยากาศโดยรอบ อะจู
อะไรวะ โอเค
เธอ
ฮะ
fifteen minutes หรือ fifteen minutes นะ <laughs>
fifteen นะ มันไม่ไกลเราอ่ะ
เอาเมื่อกี้ที่กดมานี่ได้ไหม เมื่อกี้ไม่รู้กดได้หรือเปล่า
จริงเหรอ
นี่ก็เป็นศาลเจ้านะคะ ระหว่างที่เราเดินทางไปหา fish market กัน ตอนนี้
ดีแล้ว
เธอ Production Studio ก็จะเห็นต้นไม้สีเหลืองอร่ามของเมืองโตเกียว
น่าจะยกบริเวณนี้ ฉันอาจจะเหลียวพิษไปสัก
ตอนนี้ Navigator กำลังเครียดนะ <laughs> จะพามาถูกทางหรือเปล่า แผนที่กับความเป็นจริงบางทีก็ไม่เหมือนกันช่างแตกต่างอะไรกันอย่างนี้ นั้นจงอย่าเชื่ออะไรง่ายๆ จนกว่าจะเห็นด้วยตาตัวเอง ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังตามหา ว้าวตึกตรงนี้สวยงามมากนะคะ ล้อมรอบไปด้วยตึกตึกตึกและตึกของโตเกียว อันนี้ Navigator ก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมายของเรา ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะคะ <laughs> เรามาลุ้นกันนะคะ
จริงด้วยเราเดินหลงไป ไกลนะเนี่ย ไปรีบไปเลย
ความเงียบเริ่มเข้ามาปกคลุม <laughs> จากที่หลั่นล้ากันมา
晴れ渡る青空に君は何を思い描く。ひらひら舞う花びら。